สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับสาวซิ้มกินแซ่บอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวซิ้มสิพามากิน ขนมจีนน้ำยากะทิจ้า ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวคนก่อน ชิมกัน อืม มีสตอด้วยจ้ะ เม็ดสตอใหญ่ๆ กินกับสตอเม็ด แล้วก็ผักอีตู ผักอีตูแล้วก็ผักลิ้นปี่จ้ะ มีผักสามอย่างมื้อนี้ มาจ้า เชิญแซ่บจ้า มาเด้อจ้า ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า ใส่ขอนสอนคนซื่อๆ นี่ยอดผักอีตูงามๆพี่น้อง แล้วก็ ยอด ผักลิ้นปี่จ้ะ ยอดงามๆเลยพี่น้องเห็นบ่ มันลังปง มาจ้าพี่น้องแซ่บๆสุขุสุคนจ้ะ อืม อืม มันจะต้อง อืม แบบดีเชต้า อืม สดน้ำแห้งโพดจะมัก <coughs> ยอดผักอีตู่ก็งามพี่น้อง กินมันคำใหญ่ๆ ใส่ทั้งมือใส่ทั้งกระสอน